ลูฟี่กับโรเจอร์นั้นเนี่ยเป็นชายที่มีความฝันและเป้าหมายเหมือนกันเป๊ะๆครับกลายเป็นหนึ่งในปริศนาใหม่ที่น่าสนใจอย่างมากครับว่าสองคนนี้นั้นพูดอะไรเหมือนกันและมีความฝันอะไรที่เหมือนกันครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับหลังจากที่วันพีซตอนที่ หนึ่งพัน ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งเนอะเกี่ยวกับคำพูดของลูฟี่ความฝันของลูฟี่ครับซึ่งเป็นประโยคเดียวกับที่โรเจอร์เคยพูดนะครับแล้วผมเองเนี่ยรู้สึกสงสัยมากๆครับว่าประโยคนั้นมันคือประโยคอะไรนะครับลูฟี่พูดอะไรที่เหมือนกับโรเจอร์แล้วสองคนนี้โอ้โหเหมือนกันซะจริงๆนะครับพูดประโยคเดียวกันมีความฝันเหมือนกันผมจึงได้มีการถามไปเลยนะครับว่าแฟนๆพีชที่ดูช่องผมเนี่ยนะเขาอะคิดว่าประโยคนั้นคืออะไรครับก็มีคนตอบคอมเมนต์คอมเมนต์กันเข้ามาแบบอย่างล้นหลามนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูแนวคิดเนื้อความคิดนะครับของเราแฟนวันพีชครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าประโยคที่สองคนนี้เนี่ยพูดเหมือนกันคือประโยคอะไรนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับที่แฟนๆวันพีซแสดงความคิดเห็นมาเนี่ยเราขอมาเท้าความก่อนนะครับถึงเหตุการณ์ที่มีการพูดแล้วก็กล่าวถึงที่ว่าสองคนนี้เนี่ยมีการพูดอะไรที่มันคล้ายๆกันในตอนไหนบ้างนะก็จะมีการพูดในในลักษณะนี้เนี่ยมาหลายครั้งเหมือนกันครับก็อย่างตอนล่าสุดในมังงะตอนที่ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับก็มีฉากย้อนอดีตเนอะที่ยามาโตะเนี่ยสนทนากับเอสครับและเอสก็พูดให้ยามาโตะฟังครับว่าน้องชายของเขาลูฟี่เนี่ยเคยพูดความฝันของเขาออกมาและคำคำนั้นเนี่ยตอนที่เอสกับซาโบได้ยินนะมันเป็นความฝันที่ใหญ่ก็จริงอยู่แต่เอสและซาโบนั้นก็อดขำไม่ได้นะครับแต่คือขำไปแต่ก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าลูฟี่เนี่ยจะต้องทำตามเป้าหมายได้ในสักวันหนึ่งนะเอสเล่าเรื่องนี้ให้กับยามาโตะฟังครับแล้วก็กำชับกับยามาโตะว่ายามาโตะห้ามหัวเราะความฝันน้องชายฉันด้วยไม่งั้นโดนดีแน่ๆนะพอยามาโตะได้ยินแล้วเนี่ยยามาโตะอึ้งแล้วก็ตกตะลึงในความฝันของลูฟี่ครับยามาโตะไม่ได้คิดจะหัวเราะความฝันของลูฟี่ครับเพราะว่าคำพูดที่ลูฟี่พูดแล้วก็ประกาศออกมานั้นเนี่ยมันเป็นคำคำเดียวกับที่โรเจอร์เคยพูดไว้นั่นเองครับโดยยามาโตะเนี่ยก็ได้รู้ถึงคำพูดนั้นเนอะแล้วก็ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของโรเจอร์ผ่านบันทึกของโอเด้งนั่นเองครับลูฟี่เคยประกาศความฝันของตัวเองต่อหน้าซาโบและเอสเนี่ยทำให้สองคนนี้เนี่ยหัวเราะก๊ากกันมาแล้วครับนอกจากนี้ครับลูฟี่ยังเคยพูดประโยคเดียวกันให้แชงได้ยินด้วยครับพอแชงได้ยินลูฟี่พูดคำนั้นออกมาเนี่ยแชงก็รู้สึกเลยนะครับว่าคำพูดของลูฟี่เนี่ยช่างเหมือนกับกัปตันโรเจอร์เหลือเกินทำให้แชงเนี่ยรู้สึกถึงความพิเศษในตัวลูฟี่ครับเชื่อมั่นในตัวลูฟี่ว่า สักวันหนึ่งเนี่ยลูฟี่จะต้องเป็นโจรสลัดที่โด่งดังมีชื่อเสียงแข็งแกร่งอย่างสมภาคภูมิแชงค์เนี่ยถึงก็ยอมเสียแขนของตัวเองข้างหนึ่งเลยนะครับเพื่อเดิมพันกับลูฟี่นะเท่านั้นยังไม่พอครับดูเหมือนว่าแชงค์เนี่ยจะตื่นเต้นในเป้าหมายแล้วก็คำพูดนั้นของลูฟี่มากเป็นพิเศษครับแชงค์เนี่ยเดินทางไปที่เกาะชาบอนดี้แล้วก็ได้เจอกับคุณลุงเรลี่เมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วครับพอเจอเรลี่เนี่ยก็โม้เรื่องลูฟี่ให้เรลี่ฟังด้วยท่าทางดีใจอย่างมากครับบอกกับคุณลุงเรลี่ครับว่ารู้ไหมครับคุณเรลี่ผมน่ะตกใจมากๆเลยที่ทะเลอีสต์บลูเนี่ยมันมีเจ้าเด็กน้อยคนหนึ่งที่พูดคำเดียวกับที่กัปตันโรเจอร์เคยพูดด้วยนะมันเป็นคำพูดนั้นของกัปตันนะคุณเรลี่มีการไปขิงเรื่องลูฟี่ให้เรลี่ฟังอีกทีหนึ่งด้วยนะสำหรับแชงค์นะอันนี้ก็จะเป็นพวกเราเหตุการณ์นะครับที่ลูฟี่เนี่ยเคยประกาศความฝันของเขาให้คนอื่นได้ยินนะครับโดยคนที่รู้คำพูดนั้นแน่ๆของลูฟี่นะครับก็จะมีทั้งแชงค์เนื้อถูกไหมนะครับมีเรลี่นะครับมียามาโตะครับมีเอสมีซาโบครับส่วนทางด้านโรเจอร์ครับก็เคยพูดเป้าหมายแล้วก็คำพูดปริศนาอันนั้นของเขาเนี่ยให้กับคนอื่นได้ยินเหมือนกันครับก็จะเป็นทั้งหนวดขาวอ่ะแล้วก็โอเด้งนะครับที่ได้ยินคำพูดนั้นของโรเจอร์ครับแน่นอนครับว่าพอหนวดขาวได้ยินคำพูดของโรเจอร์ประกาศออกมาหนวดขาวก็หัวเราะกากเป็นการยกใหญ่ครับแล้วก็รู้สึกว่าโรเจอร์พูดอะไรของแกเนี่ยแกไม่ใช่เด็กนะเว้ยจะไปทำอะไรอย่างนั้นให้มันได้อะไรทำไมมีเป้าหมายแปลกๆอย่างนั้นนะแต่ในทางกลับกันครับโอเด้งที่อยู่ข้างๆหนวดขาวโอเด้งนั้นช็อกอย่างมากในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของโรเจอร์ครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะหัวเราะในเป้าหมายของโรเจอร์เลยแม้แต่นิดเดียวครับนี่ก็เป็นสองคนนะครับที่รู้ถึงความฝันแล้วก็เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของโรเจอร์ครับนอกจากสองคนนี้ก็แน่นอนครับว่าคงเป็นพวกเหล่าลูกเรือเนอะสมาชิกในกลุ่มโรเจอร์นะครับก็คงจะรู้เป้าหมายของโรเจอร์หมดด้วยกันทุกคนอยู่แล้วนะท้าความกันเสร็จแล้วลองมาดูเหล่าคอมเมนต์นะครับที่แฟนๆวันพีซเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอันนี้ผมก็จะขอคัดมาคอมเมนต์แบบที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นสาระหน่อยนะ ผมจะข้ามคอมเมนต์ที่มีคนคอมเมนต์มาประมาณว่าลูฟี่กับโรเจอร์ต้องพูดแบบนี้แน่ๆเลยช้างกูอยู่ไหนมันคือแป้งนะจ๊ะลุงออกไปฉันจะเป็นโฮคาเงะให้ได้เลยฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เลยฉันจะเป็นนายกให้ได้เลยฉันหิวเนื้อเหลือเกินฉันจะทำตามสัญญาอะไรประมาณนี้ครับบลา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 นะผมเอ่อคอมเมนต์ปั่นมาเยอะเหมือนกันนะ ก็เราจะขอข้ามพวกนั้นไปเลยนะครับก็จะมีอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีคนแสดงความคิดเห็นมาในทิศทางนี้คือเยอะมากครับเรียกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคนส่วนใหญ่จะคิดว่าลูฟี่ต้องประกาศว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะหลายคนคิดว่าคำนี้ประโยคนี้เนี่ยเป็นคำเดียวกับที่ทั้งโรเจอร์และก็ลูฟี่เคยพูดเอาไว้นะครับคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระก็อาจจะตลกโปกฮาอะไรกันไปนะถ้าจะมองว่าในยุคของโรเจอร์โรเจอร์พูดประโยคนี้ขึ้นมาแล้วก็โดนเย้ยหยันว่าคิดอะไรเหมือนเด็กๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าในยุคของโรเจอร์เรียกว่าไงครับ โจรสลัดเก่งๆนะครับโจรสลัดมันก็มีมากมายทั่วท้องทะเลไปหมดอยู่แล้วนะครับแล้วโรเจอร์คือเป็นใครมาจากไหนครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะไปยืนอยู่เหนือโจรสลัดเหล่านั้นแล้วก็ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นราชาโจรสลัดนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการคิดแบบเด็กๆเป็นการกระทำแบบเด็กๆที่ยุคสมัยของโจรสลัดเนี่ยมันก็มีมาอย่างยาวนานครับแล้วราชาโจรสลัดจริงๆเนะคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าโจรสลัดทั้งหมดทั้งมวลและถูกเรียกว่าเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อนนะแล้วโรเจอร์ก็นึกสนุกอะไรก็ไม่รู้คิดบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้นะครับอยากจะตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นราชาโจรสลัดครับอาจจะทำให้โดนคนอื่นเนี่ยหัวเราะเยาะเย้ยกันได้เนอะแล้วก็บวกกับว่าลูฟี่เนี่ยก็พูดมาแบบโอ้เป็น character ของลูฟี่ไปเลยนะครับว่าเจออะไรใครที่ไหนเจอศัตรูเก่งๆที่ไหนนะครับนึกอะไรไม่ออกลูฟี่จะประกาศตัวเองขึ้นมาฉันจะเป็นราชาโจรสลัดเว้ยฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเอะอะเอะอะอะไรก็จะเป็นราชาโจรสลัดอยู่ท่าเดียวนะทำให้คำพูดนั้นที่ยังถูกเก็บซ่อนอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่มันเป็นทั้งเป้าหมายของลูฟี่และโรเจอร์เนี่ยคนต่างพุ่งเป้าไปครับว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกมั้งเนี่ยคงจะเป็นคำพูดที่ว่าจะเป็นราชาโจรสลัดนั่นแหละนะคำพูดอีกประโยคนึงที่มีคนให้ความสนใจแล้วก็ให้น้ำหนักมาทางนี้เนี่ยมากเหมือนกันครับก็จะคล้ายๆกับการเป็นราชาโจรสลัดนะแต่ว่าจะมีการลง detail ไปนิดนึงครับก็จะพูดประมาณว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนที่มีอิสระมากที่สุดในท้องทะเลเพราะนั่นแหละคือราชาโจรสลัดนะครับก็คือจะเพิ่มคำว่ามีอิสระในท้องทะเลเข้าไปนะครับก็เหมือนกับเป้าหมายที่ลูฟี่เนี่ยเคยบอกกับเรลี่เอาไว้ครับว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอยากเป็นราชาโจรสลัดก็จริงอยู่นะเว้ยแต่ฉันไม่ได้คิดว่าจะต้องยืนอยู่เหนือใครฉันไม่อยากจะคิดปกครองใครทั้งนั้นนะฉันคิดว่าการที่เป็นราชาโจรสลัดเนี่ยคือคนที่มีอิสระมากที่สุดในท้องทะเลต่างหากโดยก็จะมีแฟนวันพีซนะครับที่คอมเมนต์มาในลักษณะนี้แล้วก็ให้น้ำหนักในคำพูดแบบนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่รู้ไหมครับว่าคอมเมนต์ที่ผมให้ความสนใจมากที่สุดเนี่ยกลับเป็นคอมเมนต์นี้ครับก็เป็นคนส่วนน้อยมากครับที่พิมพ์มาในลักษณะนี้นะครับนั่นก็คือมีคนแสดงความคิดเห็นว่าไอ้ประโยคที่ว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเนี่ยคือมันพูดบ่อยแล้วมันจำเป็นจะต้องปิดบังอะไรเพราะฉะนั้นไอการที่จะบอกว่าเป้าหมายของลูฟี่นะครับคำพูดที่โดนปกปิดอยู่ของลูฟี่กับโรเจอร์เนี่ยคงไม่ใช่คำว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยแน่ๆนะครับใช่ครับผมเองก็รู้สึกลึกๆรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจกับ story ตรงนี้เหมือนกันนะครับเพราะถ้าจะบอกว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยลูฟี่นี่แม่งพูดมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับพูดมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับผมจนมาถึงตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพัน แม่งก็ยังพูดอยู่ครับว่าฉันจะต้องเป็นราชาโจรสลัดนะผม คือมันไม่รู้พูดมากี่ร้อยครั้งแล้วนะครับมันบ่อยซะจนชินหูนะครับและถ้ามันพูดบ่อยซะขนาดนั้นเนี่ยมันไม่เห็นจะต้องเอาคำพูดนี้เนี่ยมาทำเป็นอะไรที่มันเป็น secret เป็นความลับให้มันน่าสนใจหรือต้องมาปกปิดอะไรอย่างนั้นเลยนะผมก็เลยรู้สึกคล้ายๆกับคอมเมนต์นี้นะครับว่าเฮ้ยไอคำพูดที่ลูฟี่กับโรเจอร์พูดออกมาทำให้ทั้งบางคนตื่นเต้นหรือบางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องตลกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำพูดว่าเป็นราชาโจรสลัดนะ ถามว่าสองคนนี้เนี่ยมีเป้าหมายในการจะเป็นราชาโจรสลัดไหมคือสองคนนี้เนี่ยมันต้องมีเป้าหมายในการจะเป็นราชาโจรสลัดแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไอ้คำพูดที่มันโดนบังไว้อยู่นะครับคำพูดที่เขายังเก็บซ่อนไว้เป็นความลับอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดอื่นเนอะที่นอกเหนือจากการเป็นราชาโจรสลัดนั่นเองนะครับอารมณ์อาจจะประมาณว่าอ่ะโอเคแหละมีเป้าหมายหลักๆนะครับว่าจะเป็นโจรสลัดยืนหนึ่งเป็นราชาโจรสลัดนะครับแล้วสองคนนี้เนี่ยอาจจะมีเป้าหมายรองเป็นเป้าหมายแฝงนะครับว่าหลังจากที่ฉันเป็นราชาโจรสลัดแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะทำแบบนี้นะฉันจะได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฉันจะได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หลังจากที่ฉันเป็นราชาโจรสลัดไงบลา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 อะไรประมาณนั้นนะที่ผมคาดเดาไว้นะแต่สุดท้ายแล้วจนนะถึงตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าลูฟี่กับโรเจอร์นั้นมีเป้าหมายที่เหมือนกันคืออะไรครับและคำพูดนั้นที่ยังเป็นความลับอยู่เนี่ยมันคืออะไรนะก็มันมีการบิ้วมาสักขนาดนี้ครับในภาควาโนเนอะในเนื้อเรื่องที่กำลังเข้มข้นครับทั้งมีการพูดถึงเรื่องราวของตระกูลดีครับแล้วก็การพูดถึงเป้าหมายของโรเจอร์คำพูดที่ลูฟี่กับโรเจอร์พูดไว้เหมือนกันมากๆแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยอาจจะมีการเฉลยภายในภาควาโนะนี้ก็ได้นะก็ค่อยมาลุ้นค่อยมาว่ากันอีกทีในตอนนั้นนะครับว่าพอเฉลยมาแล้วเนี่ยปริศนาตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพอเฉลยมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายก็ได้นะครับอาจจะเป็นตามที่ใครหลายๆคนคิดไว้อยู่แล้วตามคอมเมนต์ที่มีคนคอมเมนต์มาร่วมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าไอ้คำพูดนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรก็อาจจะเป็นแค่ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยก็ได้นะโอเคครับคลิปนี้เราก็ทำตามสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอให้คอมเมนต์มานะครับขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือนะมีคอมเมนต์มาอย่างหลากหลายนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดได้แล้วก็ขอต้องข้ามๆไปบ้างสำหรับคอมเมนต์นะอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่านะจ้าเหมือนกับลุงแถวบ้านผมคือผมเอาอ่านไม่ได้จริงๆมันเสี่ยงต่อผมใช่ไหมหรือประโยคว่าฉันจะโค่นล้มประยุทธ์ให้ได้เลยคือผมก็อ่านไม่ได้ไงก็ใจมันมันเสี่ยงต่อผมอ่ะเราก็จะอ่านได้เฉพาะคอมเมนต์ที่มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เราถามเท่านั้นนะ <laughs> อย่างปั่นนะอ่ะโอเคครับผมมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้กันแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะดูเสร็จแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ